โอ้โหก้อยมาเป็นถุงเลย
ลองอะไรเนี่ย
วันนี้มื้อเช้าของพี่เฟิร์นครับ
นี่อาหารญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อก็คือข้าวไข่เจียวนะเป็นเส้นไข่หวานเป็นเส้นนะครับผมแล้วก็หมูผัด น่าจะเป็นหมูผัดน้ำมันหอยนะครับแล้วก็สาหร่ายมาชิตานะครับโปะลงไปแค่นี้ก็ Korean boy
อันนี้มันเหมือนกับ อะไรวะไอ ฮะ
เหมือนมันเป็นเกาหลีหรือญี่ปุ่นวะเอากันแน่เอาดีๆ
เกาหลี
อร่อยไหมครับอร่อย
เหมือนเป็นโต๊ะอาหารญี่ปุ่น
อ๋อกล่องเป็นโตะเป็นโตะเป็นถุงอะเป็นโตะมาเป็นถุง
โต๊ะ นี่ไงเป็นโต๊ะ นี่ยังมีเป็นช่องเลยมีให้สองช่อง
มีอีกเมนูนะครับพี่อ้ำอะไรครับ ข้าวเหนียว
อันนี้อาหาร
ข้าวเหนียวญี่ปุ่นกับ
อันนี้มัน
หมูคุโรบุตะ
ข้าวเหนียวญี่ปุ่นด้วย มึงรู้ได้ไงว่าญี่ปุ่นจริงเนี่ย
ดู เนี่ยญี่ปุ่นกินทุกวัน
อร่อยไหมครับ
มึงก็พูดภาษาญี่ปุ่นสิก็ญี่ปุ่นละ
พี่เซนกินอะไรครับ
ช้าอยู่
เหมือนกันนะฮะอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
มึงก็แดกอันนี้สักทานเดี๋ยวกูมีมาชิตะมาแปะ
โอ้ย กูอะ
หน้าข้าวให้มึงด้วย
เอาจริงๆนะกูว่า กูไม่แน่ใจด้วยว่าเมื่อกี้ภาษาญี่ปุ่น อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับขอเรทคะแนนเต็ม10
เต็ม10ให้
ไอ้เหี้ยนานเหลือเกินไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไม่เห็นอร่อยเลย
เห็นปิดบล็อกให้หน่อยปิดบล็อกเช้านี้ครับ
กับข้าวพุ่งเลย
อ๋อ เอาโทรศัพท์ไปถ่ายฝากถ่ายด้วยทำอะไรในห้องน้ำ
เรานะคะเราจะมาทำ vlog กันนะคะทุกคน เพราะว่าเซนเราฝากถ่ายกับ vlog ในห้องน้ำนะคะทุกคนนะคะก็เพื่อนๆเรานะคะทุกคนเพื่อนส่องกระจก เพื่อนๆฮัลโหล ทุกคนฮัลโหลก่อน พิมพ์เสนแปรงฟันทุกคนฟัน
เดี๋ยวนะ
กับพิมพ์ก็แปรงฟันเหมือนกันเขาแปรงฟันเพราะว่าเขารักความสะอาดกันนะคะทุกคนซึ่งเราไม่ทำอะไรเลย
มึงไม่เป็นเหรอ
ไม่ได้แปรงเลยเราไปถ่าย vlog ปิด vlog ก่อนนะจะด่าเรา โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่ส่งเหมือนกันเลยนะไอ้ค่ะเราก็ซื้อน้ำเสร็จนะคะทุกคนเราก็จะมาดูนะคะว่าเขาน้ำสั่งน้ำอะไรกันบ้างวันที่สั่งน้ำอะไร โกโก้ปั่น
โอ้โห เฮียมากหน้ากูเฮียมาก
มึงแสงมึงแสงกูลืมปรับแสงขอโทษกูลืมปรับแสง มึงสีผมกูสีเหี้ยอะไรเนี่ยมึงนะ
ไม่ใช่โกโก้ปั่น
อ๋อช็อกโกแลตปั่นเหรอ
ใช่
เอออร่อยดีนะหวานน้อยไหมหวานมากเลยอะ หวานปกติ หวานมากเลยไอ้เหี้ย แล้วเขาก็สั่งอาหารกันนะคะเราก็ไปเอาหลอดของสตาร์บัคเฮียเอาของอเมซอนมา มึงกูติดความรวยติดความสตาร์บัคมาเกลียด
กูขอธีมนี้นะ มองหน้ากันแล้วหัวเราะ
หัวเราะทำไมกูไม่ได้
เอาสอง
ตีหมื่นไม่ได้เหรอตีแบบเหี้ย
อ่ะกูได้ละเมื่อกี้ก็ฮาเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม
เออดีเซนดียิ้มเกียดดี แล้วนี่คือไม่ผ่านใช่ไหม โอ้มันดังไม่คิดว่าจะไม่ดังเลย
ระบบเลย
ไม่รู้เลยว่าเป็นเพลงอะไร หมอกับบันนี่ ไอ้นู่นน่ะมันเต้น หมอ เต็มแล้วก็
สบาย
แล้วก็ลงสีเทา
สามสี่สีอยู่
ลงสีเทาแล้วไม่ติดลงสีเทากับสีน้ำตาลอ่อน
ไปซื้อเพื่อนเพื่อน นะไปปั๊มแล้วเหรอ
เออ
ไป
หิวเหรอ
เฮ้ย สะดุ้งหมด คือเหตุผลที่กูซื้อหมูปิ้งเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
เพราะว่าแม่งไอหมูยอที่ลุงที่ครูมาให้แม่งไม่อร่อยซื้อหมูปิ้งมากินกับข้าวเหนียวที่ครูให้แทน รู้ความรู้สึกกูใช่ไหมตอนเนี้ย
กูเข้าใจกูเข้าใจ
ทุกคนเราอยู่กันที่ตอนนี้อยู่ไหนแล้วอะกรุงเทพแล้วนะคะจะเป็นเด็กเข้ากรุงทุกคนเราก็จะมาแบบคนมาเลยคนเลยนะคะ บอกว่ารักรักรักฉันโกหกเธอนาน
Nope. สวัสดีครับวันนี้ท่านกำลังอยู่ท่าเรือบางแสน คนละท่าเรือแล้วปะ มั่วพูดมั่ว
อะไรคะเนี่ย อะไรคะ เออ เออ
อะไรคะ
สวัสดีครับแล้วก็พบกับลูกเรือทุกท่านที่กำลังจะเดินทางไปเกาะสีชังนะครับผมที่นั่งด้านบนก็จะมีที่นั่งด้านหน้าและที่นั่ง ด้านหลังนี่เลยนะครับที่นั่งของเรามีที่นั่งหลายที่นั่งและสะดวกสบาย ก่อนอื่นเราต้องมีความปลอดภัยในการล่องเรือนะครับผมนั่นก็คือ สวมเสื้อซูชิซูชิซูชิก่อนทุกครั้งนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาของลูกเรือทุกคนนะครับผมก็ดูมีความสุขกันทุกคนนะครับผม
ไอ้ตะโกนเอง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่า
อะไรครับคุณเบน
นี่แหละ
ฮะ
ถ่ายคลิป
อะไรอ่ะ แอลกอฮอล์รั่วหรือไง
ก็เลยแบบต้องถ่าย
Check it out, check it out, check it out.
ครูคะทำไมครูขี้เก๊กจังเลยผู้บ่าวโคเรีย
เกาะเชจูเกาะเชจู
จริงเหรอ
ร้อนอ่ะ ถ้าขึ้นรถทัวร์มันร้อนกว่ามันจะเย็นอ่ะ
แล้วรถแดงมันก็มันไม่มีแอร์นะ
มันเป็นลมไงมันฟิวฟิวฟิวถ้าไปเที่ยวในเกาะอ่ะถ้า เอ้ยมันจะเป็นรถทัวร์ได้ไงเราก็เราข้ามฝั่งมาโอ้ยเชี่ยไม่ปัญญาอ่อน
ก็เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวเราก็จะกลับไปนั่นไงเราจะกลับฝั่ง
ไม่เราต้องอยู่ที่เกาะสีชัง เราพักที่นี่เราก็เที่ยวที่นี่
อ๋อ
มาดูของร5อะไรไม่รู้
โอ้ยก็ ต้อง รักชาติหน่อยดิ คนเราอ่ะ
เป็นลูกครึ่งนิดนึง
ครึ่งอะไร กูจะเอาลงเฟซนะ
เอ้ยลูกขึ้นอเมริกาค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้เรา มาอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
เราอยู่ที่เกาะสีชัง
เออกูรู้แล้ว แต่กูถามว่าตอนนี้เราอยู่บริเวณ
ตอนนี้อยู่
โอ้โหจะเพิ่งรู้ว่าแจ็คสเปโร่สูงขนาดนี้เลยเหรอ
หน้าแจ็คสเปโร่เป็นอย่างนี้
โอ้ชมพู่
ช่วงเย็นคนจะเยอะมากที่นี่เพราะว่าเขาจะมาดู
ครูครับสวยไหมครับครู
สวยมาก
นี่คือสะพานอะไรทาง
อ๋อนี่
ฮะ ตอนนี้มันอยู่บ้านมันอยู่บ้านเราไม่ใช่เหรอ
วชิราวุธ คือสะพานวชิราวุธนะครับที่รอ5ได้เดินไปสู่แสงสว่างอีกทางหนึ่งของโลก เพราะเราค้นพบพลังที่แท้จริง
ทางซ้ายมือของเรามันคืออะไรเหรอครับ
นั่น ที่นั่นคือมาเลเซีย นั่นคือบรูไน ถ้าเราไปต่อและโลกมันแบนก็คงจะเห็น
เฮ้ยเราเจอนักท่องเที่ยวครับ นักท่องเที่ยว สวัสดีครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับขยะมลพิษในอากาศ ในทะเล
อุ๊ยขยะในอากาศกูว่าแปลกมาก
โอเคนะครับตัดภาพ
เอาใหม่เอาใหม่
มึงเข้าไปวิ่งมาใหม่
ปึ๊บ โอเคครับท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับขยะในชายหาดครับ
คิดว่ามันเกิดจากคนมักง่ายอ่ะ คนโง่ๆอ่ะคนที่โง่เท่านั้นแหละที่จะทิ้งขยะไม่เป็นที่อ่ะถ้ามีการศึกษาก็ไม่ทำ
แต่ว่า เขาบอกว่าขยะนี้มาจากส่วนใหญ่จะมาจากเรือนะครับไม่ได้มาจากการทิ้ง
อ๋องั้นก็ไม่เป็นไร อ้าว ก็มันเกิดจากเรือใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะเราคง ต้องมองถึงโครงสร้างเว้ยเพราะว่าถ้าสร้างเรือดีอ่ะจะเป็นอย่างนี้ไหมก็ไม่ถูกปะ ถ้าโครงสร้างทุกอย่างดีทุกอย่างก็ดีมึง
นี่พูดถึงอะไรเหรอ
ประเทศ
สวัสดีครับนี่เราพบกับกรุ๊ปทัวร์อีกกรุ๊ปหนึ่งนะครับขอความคิดเห็นเกี่ยวกับ ขยะในชายหาดนะครับ
ความรู้สึกว่าขยะในชายหาดนะคะ คือไม่มีคนแบบรักษาความสะอาดกันเลย คนกินแล้วก็ทิ้งกันในนี้ทำให้ชายหาดของเราเนี่ย ดูไม่น่ามองดูไม่น่าแบบอยากจะแบบแหกตาดูอย่างเงี้ยค่ะมันดูไม่สวยงามแพนค่ะแพนกล้องค่ะดูเขาว่ามันแบบขยะเยอะมากทุกคนทั้งไม้ไผ่ทั้งโฟม
แต่ว่ามีคนเขาทิ้งไอ้นี่ด้วยเหรอครับไม้ไผ่เนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นธรรมชาติภูมิปัญญาชาวบ้านหรือเปล่า
เรื่องไม้อันนั้น
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเขาทิ้งไปทำไม
มันไม่ได้หลุดมาจากเรือเหรอครับ
ทุกคนดูโฟมทุกคนดูโฟมโฟมดิโอ้โหโฟมก็เริ่มเทิมเราก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะทุกคนทั้งคนที่ขับเรือทั้งคนที่อยู่ในชายฝั่งนะคะทุกคนเพื่อ
แล้วถ้าโฟม อาจจะมาเก็บขวด
ความสะอาดของเกาะสีชังและของบ้านเมืองประเทศไทยของเราค่ะทุกคน
แต่ถ้าอย่างนี้นี่คืออันนี้คือทิ้งไม่เป็นที่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้คือที่เขาอาจจะขี้เกียจทิ้งก็ปั๊บตรงนี้เลย
นี่สวัสดีครับ
คิดว่าขยะที่อยู่ตรงเนี้ยค่ะ มีแบบคิดว่ายังไงบ้างคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะก็
ค่ะนางงามเลยที่นะ
วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่เกาะสีชังเนาะซึ่ง บรรยากาศดีมากค่ะแล้วก็คิดว่า
แบบคำถามขยะ
เที่ยว
คำถามขยะ
ก็ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับปีนี้นะคะ
ก็ สามรอบละ
เพราะว่าเราก็ได้มาเที่ยวทะเลเนาะ
ขยะ
อะไรขยะ
ประเด็นก็คือขยะค่ะแบบว่า
ค่ะ
ขยะเป็นยังไงบ้างคิดเห็นยังไง
ค่ะ ก็ เดินทางมาก็13 ชั่วโมงนะคะก็มันเหนื่อยมากเลยเนาะมัน
คือขยะ โอเคค่ะจบแล้วค่ะสำหรับการสัมภาษณ์วันนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนต่อไปเลยค่ะ ต่อไปคนนี้ค่ะทิ้งกับขยะบ้างคะในเกาะแห่งนี้เกาะหลังนี้ที่ไหนคะ
พอดีว่าก็เดินทางมา13 ชั่วโมงนะคะ
โอเคค่ะจบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคนต่อ
นี่สัมภาษณ์
อ๋อสัมภาษณ์สวัสดีค่ะคุณตากล้องใช่ไหมคะนี่คือตากล้องของเรานะคะ
ฮะ ครับ
เราจะสัมภาษณ์ว่าขยะ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะแป๊บนึง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
เดี๋ยวกันนะคะตากล้อง
โอเคโอเค
ก่อนนะแป๊บนึงนะ
โอเค โอเคค่ะ โอเคค่ะ รักษาภาพลักษณ์รักษาภาพลักษณ์ค่ะ
กล้องแพนนะคะนี่คือตากล้องเรานะคะตากล้องนะคะเขาคอเสื้อเขาเปื้อนอะไรนะคะเนี่ย
โอเค โอเค
เออ
โอเค
อันนี้รองพื้นมาน้องตากล้อง
มา insert ไป
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมาสัมภาษณ์ตากล้องเรานะคะ
ยังไง
มีทุกคนทุกคนเลยแต่ตากล้องคิดว่าขยะบนเกาะสีชังเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังไงบ้าง
คิดว่าขยะนี้มันก็เกิดจากหลายปัจจัยนะครับทั้งพลาสติกแล้ว
มีความรู้
ทั้งการเงิน
ก็
การคลังค่ะ
ยางซึ่งจะเป็น
ใช้ระบบนารวม
เกี่ยวกับ ระบบของ
นารวม
สารทั้งหมดนี้เกิดจากโพลีเปปไทด์ประเภทหนึ่งนะครับซึ่ง
สามแยก อ๋อวิดีโอไทยมันเป็นหนึ่ง
มีแบ่งเป็นหลายประเภททั้ง PET HDPE
นี่ก็มีตรงนู้นนะคะ
ตรงนู้น
แล้วก็
ตรงนู้นนะคะก็จะเป็นเรือแต่ตรงนี้ก็จะเป็นเรือ
สวยมาก
และนี่ก็เป็นเขา สิ่งอันนี้เป็นท้องทะเลท้องฟ้า
อันนี้ก็จะเป็นเฟอร์อย่าลืมนะคะทุกคนอย่าลืมบอกคอเสื้อสเฟอร์นะคะเปื้อนรองพื้นกับกันแดดค่ะอยู่ด้วยกันอย่าลืมนะคะ
ไม่ใช่กูเอาแป้งมาทา
ทำไมอ่ะ
เอาก็กูอยากทาแป้งอ่ะ
อย่าลงอย่าลง เออ ปังมันสวยมัน แล้ววิวเขาต้องมาว้าววิวเขาต้องมา
สวยมาก
อย่างนั้นอ่ะ
ไม่ถ่าย มึงที่ถ่ายมาเห็นทะเลไหมเนี่ยจะเห็นแต่
สวัสดีครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับขยะที่เกยตื้นในชายหาดครับ
มึงรีบเดินไปนู่นเพื่อนมึงอยู่นู่นเหรอ
มันไม่ดีไง
มันไม่ดีแล้วเราจะควรจะจัดการยังไงฮะ
อ๋อ เราทุกคนนะคะก็ควรจะช่วยกันเก็บแล้วก็
ฮะ
ช่วยกันเก็บขยะค่ะ
แล้วคุณคิดว่าคุณจะไปเก็บขยะตรงนั้นไหม
อาจจะในอนาคตถ้าว่างพอนะคะ
และอันนี้ล่ะครับไอ้ที่อยู่ข้างๆคุณ ใครเป็นคนทิ้งหรือเปล่า
เออนั่นแหละทำไมไม่เก็บ
มีคนจะโดดน้ำ ไม่อย่าทาน ใจเย็นดิ ทำอะไรค่อยๆคิด
กลัวได้
สวัสดีครับเซน มาเป็นพิธีกรให้กูตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่บริเวณ น่าจะเป็นท่าเรือของ
เฮ้ยเราพบผู้เดินทางครับ นี่คือ นักท่องเที่ยวขาจร
รายการที่อะไรเดี๋ยวพูดแทรกพูดจบ
ก็กูนี่แหละรายการกูนี่แหละ
แหมรายการมึงเอาใหญ่เลยนะไอ้เหี้ย
กูต่อ
น่าจะเป็นท่าเรือของในรัชกาลที่5ป่ะ
พระองค์ทรงอยู่ยากหมด แต่ราชา
ไปเฮ้ยเนี่ยคืออะไรครับนี่คือปะการังธรรมชาติเหรอครับ
โอ้โหมึงลองเหยียบดูสิ
ปะการังธรรมชาติแล้วคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับขยะพลาสติกบนชายหาดของเกาะสีชัง
ครับผมก็คิดว่าลมแรงดีนะครับ
โคตรตอบไม่คงขนาด เฮียผมทากินข้าวยัง กินน้ำแล้วความ เงียบสงบ นิ่งนวลนาย
มึงก็ไปเรื่อยเหมือนกันนะ
เออกูว่ามึงหนักทั้งคู่เลยเนี่ยตอนนี้
หมายถึงตัวหนัก
หนักใจแล้วนะ
หนักใจกับมึง
ธรรมชาติ ธรรมชาติสิครับทุกคน ว้าว อยู่ฮะ
ธรรมชาติทำให้กูเป็นอย่างนี้
ไอติมขายดีแน่ไอติมขายดีขายดีแน่การตลาดแบบ 300% หันไปไอติม
ครับเขาว่ายได้นะครับ ว่ายได้ครับ
ตามน้ำไม่สิ
ร้อนกันทั่วหน้านะฮะ
ร้อนมากร้อนมาก
ร้อนมากทุกคนโคตรร้อน
ร้อนแบบที่ไทย อันนี้ผมไม่ได้ยอมเลยโดนแดดเผา ไม่โดนแดดเผา
เดินขึ้นมาสิหนู มีลิงด้วยนะ
เอา
ฮะ
ไปไปดิ
อ๋อตรงนู้นเหรอ โอ้ โห
โน่นเลยเข้าขึ้นไปแล้ว
ไม่เอาไม่เดี๋ยว ขี้ค้าน
เจอกันข้างบน
โอเคบ๊ายบาย
คนเรามันดูอย่างนี้แหละ
เจอกันบนนะ
มันดูตรงนี้แหละ
คนเรามันดูกันตอนลำบากนี่แหละแต่ไม่เป็นไรผม เจอข้างบนครับ
อะไรอ่ะไม่คืน
ไม่
รอรถมา
รถอะไร
เจ้ากรรมนายเวรของ
กูลืมออกมา
ขอได้ขอได้ อ๋อมันได้อันเดียวด้วยเหรอ ก็คือของพวกเรา ขอได้ขอได้ ก็มีเพียงเลยด้วยพรของมึงก็คือพรของพวกกูนะ
ขอให้ได้กลับไปพบกับแฟนเก่า
อุ้ย เอาปะล่ะเอาปะล่ะ ได้อยู่นะแต่ว่า
ทำไมต้อง
อ้าวอ้าวอ้าว18
ดูใบขลังเหมือนกันนะ
ไม่ออกมึงมาดูสีใบอ่ะ
ที่18เห็นเหมือนเช่นทรัพย์ติดอยู่กับศิลาที่อาศัยจะหาผลแสนยากลำบากใจหาเท่าไหร่ยากนักจากสมปองเหมือนพายเรือแล่นสวนทางพายุกว่าจะลุยากตัวแสนมัวหมองต้องอดฝืนกลืนกล้ำในทำนองจงประคองกิจการให้นานไปคงสำเร็จเสร็จพลันในวันหนึ่งอย่าลำพึงเบี่ยงบิดคิดถลายแม้ถามคนเศร้าโศกมีโรคภัยจะได้หายแน่ชัดเป็นสัจจาแม้จิตตั้งหวังลาภ จงทราบเสร็จไม่สำเร็จสมหวังอย่ากังขาแม้ เป็นความแพ้ยับอับปัญญา กุมาราบุตรชายในครรภ์เอ่ยใครเสี่ยงใบนี้ต้องไปทำบุญคอร้ายจะกลายเป็นดี
ไปทำบุญ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ทำไมมัน
เขาจะ สิ่งที่เขาจะบอกก็คือให้มึงพยายามทำต่อไปมีความพยายามแล้วก็พยายามตั้งมั่นในสิ่งที่มึงกำลังทำอยู่ไม่ว่ามันจะล้มเหลวอีกกี่ครั้งไม่ว่ามันจะ failure อีกกี่ครั้งแต่ว่า
ก็ไม่เป็นไร
ใช่ให้ทำต่อไปให้ยึดมั่นในสิ่งที่มึงตั้งใจไว้
เขาบอกให้ไปสะเดาะเคราะห์ด้วยพวกเรา
ใช่
ก็เราไปแตะมีนหมดเลยอ่ะ ร้อนอ่ะ ลุงเนี่ย
ดีนะกูไม่แตะ กูรอดคนเดียว
น่าโดนแล้ว
อ้าวชิบหาย
เดี๋ยวถ้าดีใหม่จะแตะไม่ได้
ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการขอพระพรจงสำเร็จเที่ยง
เลนเนี้ย
ได้
ไออย่างนี้ไออย่างนี้สีใช่ไหม
มันขลังมากขลังหมายถึงแบบศักดิ์สิทธิ์มันศักดิ์สิทธิ์มาก
เขา เนี่ยมันยุคของซื้ออะ
ประตูปิดคิดยังจงฟังก่อนอย่ารีบร้อนคอยทีให้มีท่าจะมีหวังสมเหตุเจตนาโชคชะตาลอยฟางกลางที่หุ้ย จะดีละผู้ชีวีสวงขุนจะวุ่นวายอาการ ไคโลคา
เชื่อกู
คนที่จากจะได้พบ
เป็นการตลาด เคาะลายทั้งหมดให้ไปสะเดาะเคราะห์เนี่ยแถวเนี้ย
อ่าน
อ่านประโยคสุดท้ายประโยคสุดท้ายของคือโนรัก
โนรัก
Supporter are available in the future ก็คือจะมีคนที่คอย
ละ อาจจะเริ่มพร
ที่มาทำบุญเสี่ยงทาย
กูชอบอันเนี้ย
จงสำเร็จเที่ยง
เสียเหมือนมึงเลยอ่ะ
เอ้าเหมือนกูตรงไหนวะ
เฮ้ยเลขสวยวะโอ้
ที่16ความเทียบเปรียบเหมือนว่าพวงบุปผาจวนแย้มแฉลมแฉลม ถึงมีทุกข์คงหายสบายดีแต่ว่ามีกรรมก่อนมารอนรานต้องเสงี่ยมเจียมตัวกลัวความผิด จะทำจิตตรองตรวจอย่าอวดหารแม้นโอหังบางอาจประมาทการจะรำคาญเจ็บช้ำระกำใจอย่ามัวเมาฝ้าหลงงง
เฝ้าหลง
ชีวิตฝ้าหลง
เฝ้าหลงงงชีวิต
จงเร่งคิดธรรมดาฟังปราศัยการเกิดดับคู่กันทุกชั้นวัยเหมือนผลไม้ปลูกไว้ไม่ได้กิน บุตรในครรภ์เป็นหญิงสิ่งควรทราบ จะมุ่งลาภฝืดเคืองเรื่องทรัพย์สิน ที่พึ่งถอยน้อยนักจากยนยินอันระบินเป็นความก้ำกึ่งเอ่ย
ใช่แต่โมจิไม่มีแฟน
จะฝืดเคืองเรื่องทรัพย์สินเนี่ยไอ้เฮียตั้งแต่ศาลเจ้าสองศาล
โมจิทอง
ทรัพย์สินที่
ผู้หญิงด้วยนะ
ใช่
แล้วหัว
แล้วผัวโมจิ
ก็เขาให้มึงอย่า
ล่า
รัก no support no แล้ว no
มึงดูดิ มึงมันน่ากลัว
Hey baby girl Are you lost baby girl
กูชอบลูกชายอ่ะ
เอาเหรอ
ตามหาผัว
โมจิใครวะโมจิซ่อนโมจิแอบซ่อนไว้หรือเปล่า
แอบอุบไว้
ไม่บอกเรา มีลูกแล้วแต่ยังไม่มี
มึงน้องอยู่ไหนเนี่ย
อุ้ยก็เหมือนอยู่นะ